สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ เอ่อ เมื่อนี้พามา ยกยอ เขื่อนป่าสักครับ เป็นแถวท้ายๆเขื่อนนะครับ น้ำลดลงหลายตั้งแต่มาครั้งที่แล้ว เอ่อ มื้อนี้ก็มาลองวัดดวงเบิงนะครับว่า สิหมานหรือบ่หมานนะครับมื้อนี้ เซียนยอก็เพิ่งมาถึงก็กำลังกินข้าวกินน้ำกินข้าวเช้ากันอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าที่หมานบ่ที่ได้ปลาบ่นะครับ ที่มีปลาหยังติดยอแน่นะครับผู้ใดที่หมานกว่ากัน เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ
ไปสากพระเอกกันละ ว่าตั้งแต่สื่อที่พาไปสากพระเอกเว้ย
พุ่นล่ะครับมองยกยอ ลองเบิ่งเป็นยังไงมื้อนี้
เนี่ยฟากฟ้าเขียวเนี่ย
ด้านนี้ก็จะเป็นคลองประปาเขาครับ คลอง ที่เขาเปิดน้ำไปเฮ็ดประปา แต่ว่า ช่วงนี้เขาให้ ยกยอให้หาปลาได้อยู่ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากประตูน้ำพอสมควรอยู่ครับ เดี๋ยวลองจุ่มทางนี้ลองเบิ่งใกล้ๆรถนี่ละหมานบ่หมาน เดี๋ยวลองเบิ่งมาลุ้นกัน ยอแรกจะเป็นยังไงสิหมานบ่ ยอแรกก็ยังบ่ทันหมานนะครับ ยังยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันถึก เมื่อกี้ก็ปลาตะเพียนกระโดดออก ไปแล้วครับตัวหนึ่ง เปิดกล้องบ่ทัน เป็นปลาตะเพียนมาซูน มาตัวหนึ่งแล้วครับ มายามตัวหนึ่งแล้ว ปลาขาวเด้ ขาวใหญ่ น้อยจากเส้นละมือน่ะ หกเซน ปลาขาวขาหกเซนกับตัวงามเติบอยู่ มาหนึ่งตัวละหนึ่งแต้มละ นี่มาแล้วครับปลาตะเพียนนะ โอ้ปลาตะเพียนตัวงามตั้งนะนี่ก็หกเซนได้ลิ แล้วหกเซนด้วยกัน ตะเพียนตะเพียนตะเพียน ตัวงาม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ หมานตะเพียนหนึ่งตัวแล้ว
หมดนี่แหละหมดมองรถสองคันนี่ละ
นี่ก็ย่างเข้ามาทางไหนแล้วครับ มาตามห้อยเก่าปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วนี่บ่อนี่นี่ปลานิลยังหลายได้พูดละยี่สิบสามสิบโลครับมีเฉพาะปลานิลเลย เลยมาลองเบิ่งแต่ว่าปีนี้ มันแปลนเบิดครับน้ำท่วม บ่บ่เหลือร่องรอย บ่เหลือร่องรอยเก่าเลย ลองเบิ่งว่าจะมีปลาหยังแต่ว่าเห็นมีปลากะละมังปลาหยังก็ได้จับเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ก็แปลนเบิดเลย ย่างเข้ามาไกลอยู่ครับพอดีมาฮอดหม่องโอ้ รถเข้ามาบ่ได้ มันเป็นนี่นี่อยู่เป็นตมเป็นโคลนอยู่ครับ ยอปลานั่นก็ได้จับปลากะละมังเรื่อยๆแต่ว่าเอายอหกเซนมาครับมันก็เลยรอดเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวยอสามเซนลงเบิ่งว่าที่ถือปลา หลายส่ำใดนะครับยอทีลงมาจากหน่อย เอาปลากะละมังปลาขาวน้อยหลายครับ ทางนี้เป็นนาข้าวครับน้ำบ่ลึกน้ำพอเพียงหัวเข่าครึ่งแข้งก็ใส่มองนะครับเพิ่นใส่มองก็ได้ปลากันอยู่เป็นปลาขาวน้อยนะ ใส่มอง ปีที่แล้วมากอะ ที่เป็นนาข้าว ข้าวเขียวแล้วครับมาปีที่แล้วปีนี้ยังบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ เพิ่นใส่มองเพิ่นก็ได้ปลา หลายอยู่ครับปลาขาว ขาวปลากระมัง ขาวหัวแข็งละ ยอ สามเซน ปลาขาวหัวแข็งปลากระมังแล้วครับจับเรื่อยๆ นั่นนั่น มังเลยตะเพียนเนาะ ปลากระมังตาโล ตัวงามอยู่ด้วยเนาะ มังก็ได้ นี่ก็ที่บ่ได้รุ่นปลาใหญ่ไปเลยนะครับส่วนมากก็ที่เป็นปลาน้อยแล้วครับเพราะว่า พื้นที่กว้างก็ ปลาน้อยยังหลายอยู่ ถ้ายกในบ่อนี่มีรุ่นปลาใหญ่ นี่เป็นท้องนาพื้นนา น้ำท่วม เออปีกายนี่ที่มาเป็นฝูงเลยปลาเนี่ย มันมันยังบ่หอมซื้อหรอก ถ้ามันหอมเนี่ยมันก็มาลงอยู่นี่แหละเบิดปลา ขาวด้วย ติ่นดงดง เป็นปลาขาวน้อยครับย่อสามเซน สอย เป็นหองแท้ ย่อสามเซนก็ได้จับเรื่อยๆ เพราะว่าบ่เห็นมีปลาใหญ่ครับเพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ ปลาขาวปลาน้อยหลาย ส่วนมากเส้นย่อก็พกแต่ย่อใหญ่มากครับย่อหกเซน อาจจะได้ย้ายไปวังใหม่หมายใหม่ เดี๋ยวยกเล่นๆล้อเบิ่งก่อน โอ้ยอยู่กลางน้ำพุ่นได้ปลานิ้นนะปะเนี่ย เออ ย้ายแล้วย้ายอีกมื้อเนี่ยอีกแล้ว โลบ่ปลานิ้นน่ะ เออ นี่ย้ายหมายมาทางไหนครับ
ทุกคน
ยางไก่ครับอิดก็อิด
ก็ไปสร้างกับพ่อหรอ เอามาคู่แล้วแต่ลุง แต่นึงคู่แล้วแต่ แต่เบิ่งยกมึงเด้อ ยกมึงเด้อ
ย้ายเข้ามาข้างใน
โอ้บอกผีปอบ
ได้ปลาไหล ดู ลงไปลึกๆตอนนี้ก็กำลังที่เปลี่ยนหมายย้ายทางแล้วครับ โอ้ไหว ปลาก็บ่ค่อย ได้ได้พอได้เลี้ยวเวลาครับ เปลี่ยนหมายย้ายทางไหม ตอนนี้ ย่างออกไปข้างนอกกูแล้วครับยังไกลเลยแหละครับทางออก ย่างเข้ามาก็ไกลพอสมควรอยู่ เข้ามาข้างในก็ที่ย้ายทางไปทางไหม เดี๋ยวปลาผู้ละโลสองโลครับ เดี๋ยวไปรุ่นหมายใหม่กันครับว่าที่ได้ปลาบ่ครับ สำหรับหมายนี่ก็พอได้เรียวเวลา เลยเคยมายกยอทางโซนนี่ก็ที่ จำได้อยู่ครับนี่มันเป็นเมนเก่าเขาครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเขตของชลประทาน ครับน้ำท่วม เมนเก่า ง่ายทางนี่อื่นครับเดี๋ยวไปรุ่นหมายใหม่ครับว่าที่ได้ปลาบ่ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนหมายง่ายทางมาบนไม้แล้วครับ แดดก็ฮ้อนคักมือนี่ ขนาดอยู่ในห่มก็ ก็ยังบ่เย็นครับมื้อนี้แดดร้อนครับ ปลาก็พอได้จับอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าแต่ละคนก็แต่ละเซียนยอกก็แยกย้ายกันไปมีหลายจุดให้ลง คนถ่ายคลิปก็บ่รู้ที่ถ่ายจุดใดเพราะว่ากระจายไปหลายๆจุด ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเท่านี้แหละครับถ้าว่า จั่งใดก็ไปสรุปเบิ่งปลาตอนแลงพู้นล่ะครับได้น้อยได้หลายส่ำใดก็ได้ก็สิได้ซุคนแต่ว่าก็สิได้บ่หลายนะครับมื้อนี้ เป็นปลาน้อยแหน่หยังแหน่ไปพอได้ แล้วเวลา
ถึงบ่ล่ะ
ฮะ
ถึงบ่
ซูมหาไปซะแล้ว <laughs> อันนี้แต่ เดี๋ยวจับปลานิลอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่ปานใดสี่ตัวโล สามตัวโล ยัง
ไปดูตัวน้อย
ไป ฮะ
รอดบน ตัวนี้น้อยครับ <laughs> อะไร
ดินน้อย น้อยแค่รอดน้อยเลยติ
ยัง เอ้ยลูกปลาจะจะเอาไปปล่อยทีนี้น่ะ
ส่วนน้ำใต้ได้แต่ย่านตัว <laughs> ตัวน้อยหลาย
ตัวน้อยหลาย เฮ้ยบ่น่าเพิ่นเลยเด้อปลาตัวน้อยๆ
เก็บรอด
ได้แล้วหมุน
เก็บรอดตา
น้อยหลาย รอดตกตา เนาะ
ตาย่อหกสิบ
แม่มันบ่ทันได้แม่มันบ่ทันมา เดี๋ยวแม่มันก็มาดอกป่ะนะ
ก็ได้ตัวใหญ่หรอก
เออเดี๋ยวแม่มันก็มา
แม่นำหาลูกแล้วก็มาถึงย้อปะเนี่ย
เออ แม่มันก็มา
ปลาอย่างน้อยนะ นี่มีปลาโด ดูได้เที่ยนึงก็มื้อนี้คลิปก็บ่ค่อย จวดจัดปานใด ก็สิถ่ายไปจนพุ่นละครับฮอดค่ำนำรุ่นตามรุ่นกันไปเรื่อยๆมื้อนี้เป็นมื้อที่ แดดร้อนอย่างคักแล้วก็ย่างไกลคัก กว่าสิได้คลิป <laughs>
อายีด
โหสิมาเนาะ เอาจนละ
ไปม่วนบ่ ไปยกอันพุ่นแล้วเนาะหลังท่อแบบหลังอัน ปลา บ่มีเด็ก ว่าป่านนี้ก็ม้วนเจ้าหรอก ปลาเข้าลุง
เกาะไม้กับแบบนี้เนี่ย
เพราะไม่น้ำปลาขึ้นน้ำแต่ ปลานิ้นแต่
รอดแล้วติ เออ
อ้าวหามึงเลย
ปลานิ้นแต่
มันไม่มีมองขาตรงนี้เตอมันออกไปแล้ว
ตรงนี้
คือหลุดออกได้
ตายห่าเลยหลายเนาะ
เออ
ตึงเทิงอยู่นี่ล่ะ
อุตส่าห์ถึก อย่ารอดอีกได้ล่ะ
ตัวไม้จะลุงมาตัวเนี้ย
เอาประตูไม้มึงอ่ะ
เออ ตักกับนี่รอด นั่นนั่นนั่น
แล้วก็ขยายเอา
หลายรอบเนาะ หลายรอบเนาะ
คือแล้วมันคือแล้ว เออถึงทางแล้วถึงทางแล้ว ได้ปลาตอนค่ำด้วยเนี่ย
เดี๋ยวล่าแล้ว
ได้ปลาตอนเบิดแห้ง รอดบ่ เนาะได้เพิ่ม ได้เพิ่มกัน
ปลาคู่ออกดิ
เดี๋ยวมันยกทางเนี่ยยกคันนาลงไปใกล้ มันเนี่ยลงมาแล้วคันนาไปแล้ว โอ้ติดป่าอยู่นะ
เอาใหญ่หลุดเด้อ
ปลาเจ้า
หมานตอนเลี้ยง ออกโป่งใหญ่ซะ
ปลาไต่แต่
โอ้ยขอไทยคลิปเนาะ โอ้ยที่มันออกไปแล้วตัวนึงเนี่ย
ถ้าใหญ่จะแก้อะไรกิโล ถ่ายสันกับสันไม่สัน
เออเออปลายังจุดขึ้นมันอยู่เลย
ปลานินนิดหน่อยเป็นฝูงเลยนะเต็ม
ปลาดูมันซัดมาตรงนั้นเดี๋ยวตอนนั้น
ได้ก็ได้ตอนเลี้ยง ตอนนี้กลับบ้าน
เอาที่บ้านกินแค่เดียวไปแยกกินให้หยังเนี่ย
เอาคุณจะเอาปลาใส่ถุง
แหม ใส่ยาก ใส่ไปทางถึง
มื้อนี้ก็ได้ทุกคนแล้วครับปลา นิ้นปลาขาว แล้วเวลาได้บ่หลายแต่ว่าก็ได้ทุกคนคนละน้อย
ยัดถุงไปเลย
อิ่มพอแล้วเวลา
ถุงยัดไปเลย
<laughs> คลิปหน้าที่ไปยกตรงไหนก็เดี๋ยวไปตามรุ่นกันครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ